สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับ Kinder Bueno Dark นะจ๊ะ ตัวนี้นะครับเป็น Limited Edition นะจ๊ะ เขียนอยู่ตรงนี้ ดังนั้นนะครับ เมื่อเป็นของพวก Limited Edition นะครับ เฮ้ย มันมีจำนวนจำกัดนะครับ ก็เลยลองซื้อมาชิมดูนะครับ ข้างล่างนะครับก็เขียนนะครับว่าเป็นเวเฟอร์เคลือบช็อกโกแลตไส้ครีมและฮันเซลนัทบดนะครับ ก็ตัวนี้ Make in Poland นะจ๊ะ เดี๋ยวเราลองชิมนะครับ ว่าของที่เดินทางมาจากโปแลนด์นะครับ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลขนาดนี้รสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนกินมาอ่านส่วนประกอบก่อนนะจ๊ะ ในนี้นะครับเขาเขียนนะครับว่าเป็นน้ำตาลนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ เนื้อโกโก้บด สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไขมันพืช สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็แป้งสาลี สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ฮันเซลนัท สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็นมผงขัดมันเนยนะครับ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นมผงธรรมดา หกเปอร์เซ็นต์นะครับ ไขมันโกโก้ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ส่วนประกอบที่น้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ก็มีผงโกโก้ ไขมันน้อยนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ โอเคครับ มีเท่านี้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะลองชิมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ถ้าเกิดอ่านตามส่วนประกอบนะที่คำว่า dark เนี่ยเขาก็จะมีโกโก้ สิบห้าจุดหนึ่ง กับไขมันโกโก้ ห้า ก็เป็น ยี่สิบจุดหนึ่ง นะอ่าและส่วนในฮันเซนัทนะครับก็ได้มา สิบจุดเก้า โอเคครับ มาคราวนี้แกะมาชิมดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ นี่แกะออกมานะจ๊ะ ข้างในนะครับก็ดี เรียบร้อยเลยนะครับ นี่ปุ๊บนะจ๊ะ แบ่งออกเป็นสองแถวให้เรานะครับ นี่แบ่งออกเป็นสองแถว เพราะว่าต่างประเทศเขารู้ครับว่าให้วิธีการกินนะครับ ที่ถูกต้องก็คือว่าเฮ้ยเราไม่ควรกินทีเยอะนะครับ คุณจะแบ่งกินนะครับ โอเค คราวนี้แกะออกมาอ่าตรงนี้เป็นรอยขัดอยู่แล้วนะครับ อ่า อันหนึงก็จะมีสี่บล็อกนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นลายงี้นี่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 โอเค คราวนี้ดมกลิ่น โอเคนะครับ ก็มีกลิ่นของ dark chocolate แล้วก็กลิ่นของฮันเซนัทออกมาอย่างชัดเจน โอเค คราวนี้ชิมรสชาติ อย่างแรกนะครับ ขอบอกก่อนเลยนะครับ ไม่เข้าใจอ่ะช็อกโกแลตที่ import มาจากยุโรปนะครับ จะมีปัญหาเหมือนกันคือว่า เจออุณหภูมิห้องนิดนึงนะครับ เป็นอย่างนี้นะจ๊ะละลายแล้วนะครับ เปื้อนแล้ว พี่อันเพิ่งเอามาจากตู้เย็นเมื่อกี้นะ ไม่ถึงห้านาทีนะ ประมาณสักสองสามนาทีออกมาแล้วค่อยแกะกินนะครับ อันนี้คือแบบว่าจะไม่ค่อยชอบอ่ะ มันเป็นลักษณะอย่างหนึ่งที่ว่าพวกเวเฟอร์พวกอะไรที่มาจากยุโรปอ่ะ บ้านมันเย็นไง ยุโรปนะครับ วันที่เกิน สามสิบห้า องศานะนับได้นะครับ ว่าวันไหนเกินบ้าง แต่บ้านเรานะครับ นับเถอะครับว่าวันไหนที่ไม่เกิน สามสิบห้า องศานะดังนั้นที่แบบว่าความเป็นช็อกโกแลตที่มันละลายง่ายเนี่ยมันจะมีนะครับในพวกที่มันเป็นของพวกยุโรปอ่ะ เพราะว่าบ้านเขาไงมันเย็นนะครับ มันเจออากาศมันไม่ละลาย เจอบ้านเราร้อนๆมันก็ละลาย โอเค คราวนี้มาสู่เรื่องของรสชาตินะครับ อย่างแรกคือกลิ่นค่อนข้างที่จะดี คือมีกลิ่นของโกโก้นะครับ แล้วก็มีกลิ่นของฮันเซลนัทออกมา ถือว่าเป็นกลิ่นที่ดี คราวนี้นะครับในเรื่องการกินเนี่ย เฮ้ยกัดแล้วแบบได้รสชาติที่กรอบนะครับ แล้วก็มีเนื้อของฮันเซลนัทออกมา แล้วก็แบบ dark chocolate คือตัวเนี้ยมันคือคำว่า dark จริงอ่ะ เพราะว่าเวลาเรากินเข้าไปตัวนี้นะครับ มันจะต่างจากบูโนบูโน่นะครับ ที่เป็นอันเดิมเนี่ยบูโน่อันเดิมเนี่ย ที่ไม่ใช่ limited edition นะ เขาจะใช้ white chocolate พอใช้ white chocolate เนี่ย เฮ้ยมันกินแล้วรู้สึกสว่าง อันนี้ dark chocolate ความกินรู้สึก ขมนะครับ คือแบบมืดเลยอ่ะ คือเรื่องแบบว่าแบบเข้มอ่ะ อย่าใช้คำว่ามืดดีกว่า ใช้คำว่าเข้ม เรารู้สึกว่าเข้มแล้วแบบ เฮ้ย ขมนะครับ พอมันเจอรสชาติของฮันเซนัทน่ะ เฮ้ย มันก็แบบเฮ้ยได้รสชาติเข้มๆ ขมๆ นะครับ ก็โอเคนะแบบ คือมันก็เป็นความขมแบบโกโก้นะ ไม่ใช่ขมแบบบอระเพ็ด เพราะว่าความขมอ่ะ โกโก้ที่ดีมันที่มันขมนิดนึงนะครับ ก็คือว่าพูดตรงนะ ถ้าเกิดเทียบกับตัว white อ่ะ ตัวธรรมดาเพื่อนชอบตัวนี้มากกว่า เพราะว่าเพื่อนรู้สึกว่าความเป็นฮันเซนัทเนี่ย มันเจอรสชาติเข้มและขมของโกโก้เข้าไปเนี่ย เฮ้ย มันจะมีความเข้มมากกว่านะครับ ก็โอเคครับใช้ได้ ตัวนี้กรอบแล้วก็ครีมก็ให้เยอะ แต่ว่าตัวเนี้ยคือฮันเซนัทเนี่ย ถ้าเกิดเทียบกับบูเอโน่ธรรมดานะ บูเอโน่ธรรมดาเนี่ย รสชาติฮันเซนัทเขาจะเยอะประมาณขนาดนี้นะ แต่ว่าพอมาเป็นตัวเนี้ย มันก็ได้รสชาติฮันเซนัทที่น้อยลงนะครับ แต่ว่าความเป็น dark ของโกโก้ก็เข้ามาเยอะ แต่ดังนั้นก็แบบว่าถามว่าดีไหมก็ถือว่าดีนะ เพียงแต่ว่าเขาเรียกอะไร คนที่ชอบฮันเซนัทนะครับ แล้วก็ติดรสชาติของ คินเดอร์ บูเอโน่อันเก่าอาจจะชอบมากกว่านะครับ แต่ว่าสำหรับพี่อั้นเนี่ยพี่อั้นชอบตัวนี้มากกว่า เพราะมันได้ความเข้มของโกโก้นะครับ บวกกับรสชาติของฮันเซนัทที่ออกมา ก็โอเคครับทำได้ดีก็โอเค คุ้มค่ากับการเดินทางมาจากโปแลนด์นะจ๊ะ โอเคครับเราจะรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะจ๊ะผม